สวัสดีค่ะ สภาพอากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ โดยจะมีการกระจายตัวของฝนอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ สำหรับกรุงเทพและปริมณฑลก็ยังคงมีฝนตกในช่วงบ่ายถึงค่ำนะคะ และในช่วงครึ่งหลังของสัปดาห์นี้ระหว่างวันพฤหัสบดีถึงวันอาทิตย์ ทั่วทุกภาคของประเทศนั้นรวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยค่ะ เมื่อเราขยับเข้าไปดูแผนที่อากาศในวันนี้นะคะ จะเห็นว่าช่วงนี้ก็ยังคงมีกระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดเข้ามาปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย และในวันนี้นะคะ กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังมีประกาศเตือนสำหรับผู้ที่จะออกเดินทางไปยังบริเวณเกาะไหหลำและอ่าวตังเกี๋ย ขอให้ตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางกันไปด้วยค่ะ เนื่องจากพายุดีเพรสชันในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ได้ทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุโซนร้อนที่มีชื่อว่ามินิแรกำลังเคลื่อนตัวอยู่ที่บริเวณเกาะไหหลำและคาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนตัวผ่านอ่าวตังเกี๋ยในระยะต่อไป สำหรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่เริ่มมีกำลังแรงขึ้น ทำให้บริเวณประเทศไทยนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่ง ในบริเวณภาคใต้และภาคตะวันออก โดยระยะนี้บริเวณภาคเหนือจะมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเชียงใหม่เชียงราย น่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี นครพนม มุกดาหาร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากที่บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท และนครสวรรค์ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนัก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา กับมีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และทางด้านฝั่งอันดามัน คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทิ้งท้ายเราจะไปตรวจสอบสภาพอากาศรอบโลกกันนะคะ ช่วงเวลาเที่ยงถึงสองทุ่มคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทย เริ่มจากทวีปเอเชีย ปักกิ่ง โซล โตเกียว และไทเป ตามด้วยทวีปยุโรปลอนดอน เบอร์ลิน ปารีส และโรม ปิดท้ายกันที่ทวีปอเมริกา ลอสแองเจลิส ชิคาโก นิวยอร์ก และดัลลัสค่ะ กลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย พี บี เอส สวัสดีค่ะ